มาชมนะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นเจ้าสัวฮะเจ้าสัวใครอยากเป็นเจ้าสัวชนะสี่ชนะสี่นะครับนี่ครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นเจ้าสัวนะครับนิ้วครบจมูกโด่งสวยเลยครับ นะฮะ บล็อกจอขีดนะครับบล็อกจอขีดบล็อกนิยมครับนี่ครับคำว่ารุ่นแล้วก็เจ้านะเจ้าจอจานจะมีขีดหางยื่นออกมาด้านล่างนี่ครับนี่คือ บล็อกนิยมจอขีดครับเนื้อเงินนะครับปีสามแปดนะฮะหลวงปู่หลิวสร้างไว้ในปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะฮะด้านหลังจะตอกโค้ดสอ ทอไหมฮะ สอทอนะครับไม่ใช่สอรอนะครับสอทอย่อมาจากสาสาธารณสุขนะครับ นะครับเป็นคณะทีมจัดสร้างนะครับ แล้วก็หลวงปู่หลิวปลุกเสกครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะสวยสมบูรณ์มาก เจ้าสัวเจ้าสัวใครอยากเป็นเจ้าสัวชนะสี่ชนะสี่นะครับ <laughs> อ่ะต่อไป ในปีสามแปดนี้นะครับท่านก็ได้สร้างรุ่นนี้ด้วยครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นรวยไม่จนนะครับรวยไม่จนนะครับมีแต่รวยไม่มีคำว่าจนนะครับ นะฮะ รวยไม่จนนะครับเนื้อเงินปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับเนื้อเงินครับองค์นี้ครับพี่ๆสร้างไว้เพียง ห้าพัน องค์เท่านั้นนะครับสร้างน้อยมากนะครับรุ่นรวยไม่จนเห็นไหมครับ นะสร้างปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ นะฮะ ด้านหลังเป็นยันนะครับพญาเต่าเรือนนะฮะ งดงามจริงๆครับ รวยไม่จนปีสามแปดครับหลวงปู่หลิวจัดสร้างนะสวยสมบูรณ์หายากสร้างน้อยครับ พร้อมเลี่ยมทองหมื่นกว่าบาทครับเนื้อเงินพร้อมเลี่ยมทองหมื่นกว่าบาท บูชาได้ครับนะจับต้องได้ครับ นะฮะเนื้อเงินด้วยนะ ต่อไป เป็นพระเครื่องปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบแปดครับสร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์ครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เนื้อเงินครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อเงินที่สวยมาก จมูกโด่งนิ้วครบนะครับนี่ครับ บูรณะ รุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์เนื้อเงินหลวงปู่หลิวสร้างปีสามแปดจำนวนการสร้าง หนึ่งพัน องค์เท่านั้นครับนี่คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์ครับ นะต่อโค้ดคมๆลึกๆครับ นี่เห็นไหมครับ คมชัดลึกนะครับ หายากครับหายากนะ นี่คือของหายากครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ปีสามแปดเนื้อเงินครับ อ่ะต่อไป มาชมพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นสะดุ้งกลับนะครับพิมพ์สะดุ้งกลับแช่น้ำมนต์นะฮะกลับร้ายกลายเป็นดีบล็อกเนื้อเกินนิยมครับนี่ครับเนื้อเกินด้านบนเนี่ยนิยมครับ นิ้วครบเห็นไหมครับ จมูกโด่งสวยนะครับจมูกรุ่นนี้เขาไม่ใช่แหลมเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับจมูกนะครับสภาพนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับนะคราบนะครับ คราบไขต่างๆนี่คือคราบน้ำมนต์นะครับคราบน้ำมนต์นะครับที่เกาะหุ้มเต็มองค์พระนะครับนี่ครับแล้วต่อโค้ดมุมขวามือนะครับ นะพร้อมเลี่ยมทองเนี่ยหมื่นกว่าบาทครับนะสวยๆเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ นะพิมพ์ใหญ่นะครับเลี่ยมทองทองก็ใหญ่หนานะครับนี่ครับสวยมากครับพี่ๆจ๋า แช่น้ำมนต์พิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับสองห้าสามสามนะครับ นะฮะ ปลุกเสกและแช่น้ำมนต์ยาวนานครับรุ่นนี้นะฮะ สวยมากครับพี่ๆ มาต่อไป ปีสามสามเสร็จแล้วก็มาชม พระเครื่องพญาเต่าเรือนนะครับรุ่นสุขใจหล่อโบราณเนื้อนวะโลหะครับองค์นี้คือรุ่นสุขใจหล่อโบราณเนื้อนวะโลหะปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ สองห้าสามเจ็ด ครับ สวยไหมครับ เดี๋ยวขอเช็ดหน่อยนะเป็นคราบไข่ ไขจากเหงื่อมือผมเองนะครับ <laughs> นี่ครับ ผู้หญิงบูชาได้นะครับผู้ชายบูชาดีนะครับเนี่ยเทียบกับเหรียญบาทเห็นไหมครับ นะพอเทียบกับเหรียญหนึ่งบาทเห็นไหมครับใหญ่กว่าเหรียญหนึ่งบาทไม่เยอะครับ ไม่ใช่พญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่พอเทียบกับพิมพ์ใหญ่เห็นไหมครับ ต่างกันเลยนะครับ เนี่ยฮะพอเทียบกับพิมพ์ใหญ่ก็ต่างกันเลยนะครับเห็นไหมฮะ ผู้หญิงบูชาดีครับรุ่นสุขใจครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ เนื้อนวะโลหะครับสวยสมบูรณ์ครับพี่พี่จ๋าเป็นกรอบทองคำสั่งทำนะครับผมสั่งทำมาพร้อมกันตอนนั้น สิบกว่าองค์นะทั้งเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อสตังนะครับ ฮะเลี่ยมมาตอนนี้เหลือไม่เยอะครับเหลือไม่เยอะครับกรอบแบบนี้ก็ไม่ได้สั่งแล้วครับ เพราะใช้เวลาทำนานครับ ช่างใช้เวลาทำนานมากครับเพราะประณีตครับนะทำไปทำไปพอเสร็จหมดแล้วพอ นะพอไปชุบนะครับชุบปุ๊บเพชรหลุดก็ต้องแก้ไขใหม่นะครับแก้ไขใหม่ครับทำยากมากครับช่างออกปากเลยว่านะครับเพราะว่าเวลาทำราคาได้เท่ากันนะได้เท่ากันกับกรอบทองทั่วไป <laughs> ผมก็เห็นใจช่างพอพักหลังผมก็ไม่ค่อยได้สั่งแบบนี้นะยกเว้นว่าลูกค้าจะ request มานะครับต่อโค้ดสองโค้ดครับเนื้อนวะสวยๆเลยครับ รุ่นสุขใจครับ นะปีสามเจ็ดนะฮะปีสามเจ็ด อ่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับนี่ครับท่านก็ได้สร้างรุ่นนี้ด้วยครับรุ่นสุขใจเช่นเดียวกันครับแต่เป็นพญาเต่าเรือนพิมพ์ใหญ่รุ่นสุขใจครับ นะฮะเนื้อนวะโลหะครับองค์นี้นะจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับ นะฮะ นะทองนั้นหนาครับผิวนะครับนะฮะสวยๆเลยเดี๋ยวดูครับเดิมๆนี่คือพระเดิมๆครับนับวันยิ่งหายากครับพระสวยแบบนี้เพราะไปอยู่ในลังใหญ่หมดแล้วนะลังอาเฮียอาป๋าหมดแล้วครับ <laughs> นะฮะดีใจกับทุกท่านด้วยที่ได้ครอบครองพระสวยๆไปนะครับ นี่ครับสวยมากครับ รุ่นสุขใจเนื้อนวะปีสามเจ็ดครับ ต่อไป นะในปีสามเจ็ดนะหลวงปู่หลิวท่านก็ได้สร้างรุ่นนี้ด้วยครับ พญาเต่าเรือนค้าขายดีครับนี่ครับค้าขายดีนะเน้นหลักเลยครับรุ่นนี้เน้นค้าขายดีครับ อนุสรณ์แปดสิบเก้าปีของหลวงปู่หลิวปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดองค์นี้คือเนื้อทองแดงผิวไฟครับ พร้อมเลี่ยมทองครับ งามๆครับตอกโค้ด run number ผิวไฟแดงๆครับ นะฮะพญาเต่าบินค้าขายดีปีสามเจ็ดครับ นะพร้อมเลี่ยมทองงามๆครับ นะ ต่อไปมาชมเหรียญครับ เหรียญนะฮะพระพิฆเนศเหรียญพระพิฆเนศนะครับตัวแทนเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ นะหลวงปู่หลิวท่าน นะฮะศรัทธามากครับพระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศนะท่านเชื่อในพระพิฆเนศนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ นะท่านก็สร้างเพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับให้ นะรุ่นนี้ครับอยู่ในรุ่นรวมพุทธคุณอยู่ในชุดของขวัญนะครับ สร้างเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดต่อโค้ดเฮงครับเห็นไหมครับ ต่อโค้ดเฮงด้านหลังเนี่ยครับ คมๆลึกๆนะครับ ต่อโค้ดเฮงครับ อุดผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณจีวรแล้วก็ติดเส้นเกศาด้วยนี่คือสมบูรณ์มากนี่คือหนึ่งในเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเป็นเหรียญพระพิฆเนศเนื้อนวะโลหะครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับ รุ่นรวมพุทธคุณสมบูรณ์มากๆนะสมบูรณ์มากๆครับ นะ ต่อไปรุ่นรวมพุทธคุณนะครับพระสังกัจจายรุ่นรวมพุทธคุณครับนะเนื้อนวะโลหะครับสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดพิธีรุ่นรวมพุทธคุณครับ นะหลวงปู่หลิวท่านเคารพและศรัทธามากครับพระสังกัจจายหรือหลวงพ่อโตนะครับ นะครับที่ท่านเรียกว่าหลวงพ่อโตนะครับ พระสังกัจจายหล่อโบราณรุ่นรวมพุทธคุณเนี่ยจะมีคำว่าหลิวและก็คูณก็คือหลวงปู่หลิวหลวงปู่คูณครับร่วมกันปลุกเสกในปีสามแปดครับเนื้อนวะโลหะครับใต้ฐานนะครับจะอุดผงพุทธคุณติดจีวรแล้วก็มีเส้นเกศาอยู่ด้วยนะครับ สร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์เท่านั้นนะงามๆเลยครับ งามๆเลยนะครับจมูกโด่งนิ้วครบผิวเข้มๆนะครับเนื้อนวะครับ ต่อไป นะ ปีสามแปดเรียบร้อยนะครับ ชมเหรียญยันวนนะครับหรือเหรียญรุ่นฉลองกุฏิปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ สองห้าสามห้า เหรียญนี้คือเหรียญเนื้อนวะโลหะครับสวยมากพี่พี่จ๋านะต่อโค้ดคมๆลึกๆผิวเข้มๆครับเนื้อนวะโลหะหาหายากสร้างน้อยครับ รุ่นฉลองกุฏิครับเมตตานะครับหลวงปู่หลิวติดชัดมากครับ นี่ครับ งามๆเป็นเลี่ยมทองทองเก่าทองโบราณนะครับเจ้าของเดิมนะครับบูชามายาวนานครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในที่ท่านได้บูชามานะครับ นะฮะ นะครับ รุ่นฉลองกุฏิหลังยันวนดูดซับเรียกทรัพย์ดีนักแลครับใช้ยันตัวเดียวกันกับพญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจมหาชนนะครับเห็นไหมครับ นะฮะสร้างคนละปีนะครับเหรียญนี้สร้างปีสามห้าพญาเต่าเรือนสร้างปีสามเจ็ดครับนะเหรียญยันวนนี่คือดูดซับเรียกทรัพย์นะครับนะพาโชคดีนักแลครับพี่ๆจ๋าดูด นะทรัพย์สินเพิ่มพูนทวีดีมากครับเหรียญยันวนรุ่นฉลองกุฏิปีสามห้าครับเนื้อนวะโลหะครับ ต่อไปปีสามห้าเสร็จแล้วมาชมนะครับพญาเต่าเรือนที่สร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ รุ่นปลดหนี้ครับรุ่นปลดหนี้ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ สวยสมบูรณ์มากนะจมูกโด่งนิ้วสิบนิ้วครับ นะนิ้วสิบนิ้วเนื้อเงินลงยาเดิมครับปีสี่สิบนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ เนื้อเงินลงยาหรือกับเนื้อเงินนะครับธรรมดาเนี่ยสร้าง สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนำออกไปเก้าสิบเก้าเหรียญไปลงยาครับนะมีทั้งสีน้ำเงินแดงน้ำเงินเขียวสีแดงสีเขียวนะครับ แต่หายากมากครับพี่ๆจ๋านี่คือหนึ่งในสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญรุ่นปลดหนี้ครับ ปลดหนี้ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ นะฮะเหรียญนี้มีการต่อรองราคากันหลายรอบมากครับ สามหมื่น สองหมื่นห้าพัน ไม่ไม่ปล่อยครับ <laughs> สามนะถ้าอยู่ในตัวเลข สามหมื่น นี้ยังไม่ได้ปล่อยครับขอเก็บไว้ดีกว่าครับนะฮะ นี่คือที่สุดหนึ่งในสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ หายากมากครับเนื้อเงินลงยานะต่อไป ชมรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภครับเนื้อเงินนะครับ นะปลุกเสกในพิธีเดียวกันกับพญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้ปีสี่สิบครับนี่คือรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปีสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ องค์นี้คือเนื้อเงินครับ ต่อโค้ดคมๆผิวสวยมากครับ นะฮะ งามจริงๆครับ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปีสี่สิบครับ นะพร้อมเลี่ยมทองสั่งทำโบราณครับหนามาก หนามากครับถ้าเป็นยุคนี้ทองทองหนาแบบนี้ครับ ทองหนาแบบนี้ต้องมี สองหมื่น นะฮะ สองหมื่น นะครับ นะฮะ งามจริงๆครับสร้างเพียงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ นะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ รุ่นพิเศษเมตตามหาลาภเนื้อเงินปีสี่สิบนะครับอ่าต่อไปองค์สุดท้ายในถาดนี้ที่เตรียมมาโอ้โหวันนี้พูดยาวหน่อยนะครับนะฝากพี่ๆรับชมยาวๆหน่อยนะครับ <laughs> อย่ากดเลื่อนข้ามนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ว่ารุ่นไหนชื่ออะไรนะครับ นะครับนี่คือพญาเต่ามังกรหลวงปู่หลิวครับ พญาเต่ามังกรหลวงปู่หลิวสร้างไว้เพียง สองพัน องค์ครับตอกโค้ดคมๆนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชม ดูครับนิ้วสวยจมูกโด่งครับตอกโค้ดคมๆนะครับนี่คือพญาเต่ามังกรหลวงปู่หลิวปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับ นะสร้างไว้เพียง สองพัน องค์เท่านั้นนะครับเต่ามังกรนะครับ นะสวยสมบูรณ์มากครับ นะฮะ โอเค โอ้ยพูดยาวมากครับวันนี้ใช้เวลาพูดนะครับทำคลิปนี้ไลฟ์สดนะฮะสดนี้ ห้าสิบนาที <laughs> นะครับเดี๋ยวองค์นี้เดี๋ยวส่งไปเลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทองเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ชมครับ ปลดหนี้ปีสามหกนะครับพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะปีสามห้าเรียกปีสามห้าก็ได้สามหกก็ได้ครับ ทองแดงนะครับสวยสมบูรณ์มากจมูกโด่งนิ้วครบครับ นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆนะฮะกดติดตามนะครับใต้ช่องคลิป YouTube ด้านล่างขวามือสีแดงๆครับกดแชร์นะครับนะแชร์ไปที่ Facebook แชร์ไปที่ ไลน์นะครับก็ได้นะครับจะขอบพระคุณมากนะพี่ๆท่านไหนนะครับที่พบเจอคลิปนี้ขอให้แข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยครับพี่ๆสนใจติดต่อถ้าเช่าบูชาก็แอดไลน์หรือโทรมาคุยกันได้ครับศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดครับ นะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดครับ พระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวทุกองค์นะครับ ผมรับประกันพระแท้ให้พี่ๆตลอดชีพเสมอนะครับ นะฮะสวยสมบูรณ์มากวันนี้พูดไปกี่องค์อะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสองโอ้โหเกือบสี่สิบองค์ครับพี่ๆนี่คือพระนิยมนิยมของหลวงปู่หลิวครับเป็นรุ่นที่นิยมนะครับ นะครับพุทธคุณของพระเครื่องหลวงปู่หลิวนะครับไม่ต้องห่วงครับโดดเด่นทางด้านโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีครับพี่ๆวันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ